อันนี้พี่นุชขออนุญาตพูดตามระเบียบของการไฟฟ้า ดังนั้นก่อนทำเรื่องสั่งซื้อแผงโซลาร์เซลล์นะคะ กรุณากรอกให้เสร็จก่อนนะคะ ว่าระบบเขารับคุณได้แค่นั้นจริงหรือเปล่านะคะ เพราะอันนี้คือโครงการโซล่าขายไฟภาคประชาชนนะคะ ไฟที่เหลือจากการติดตั้งนะคะ จากการใช้งานนะคะ การไฟฟ้ารับซื้อหน่วยละหนึ่งบาทหกสิบแปดสตางค์จะไม่เหมือนกับโครงการขนานไฟปกตินะคะ จะไม่เหมือนกันนั้นพี่นุชบอกเลยว่าการขนานไฟการใช้ไฟของอที่ติดตั้งแล้วใช้เอง อันนั้นการไฟฟ้าไม่ได้อนุญาตให้ไฟที่เหลือ แล้วการไฟฟ้าไม่ได้ซื้อนะคะ การไฟฟ้าให้สิทธิ์ตัวบล็อกไม่ให้ไฟไหลย้อน ดังนั้นโครงการนั้นกับโครงการนี้คนละโครงการกัน ก่อนจะมาค้านพี่นุชให้ดูก่อนว่าตัวเองเข้าโครงการไหนนะคะ บางคนบอกก็ประเภทหนึ่งเหมือนกัน แต่จะติดมากกว่า ห้า กิโลวัตต์ เพราะไฟหนึ่งเฟส ก็ติดได้ค่ะ ติดได้ แต่คำถามคือคุณติดแล้วคุณเข้าโครงการโซล่าขายไฟได้หรือเปล่า แค่นั้นเองนะคะ ดังนั้นเพื่อไม่เพื่อไม่ให้แบบเสียเวลานะคะ เราก็มาลองทดลองนะคะ โดยการยื่นใบสมัครกันดีกว่านะคะ ยื่นใบสมัครกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เราก็มายื่นใบสมัครปึ้ง ทีนี้อย่างที่พี่นุชบอกค่ะ เวลาที่เรายื่นใบสมัครปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเข้าสู่หน้าจอนี้ ลงทะเบียนกับเข้าสู่ระบบ การที่คุณจะยื่นใบสมัครได้นะคะ ยื่นใบสมัครตรงจุดนี้ได้ คุณจะต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนให้เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะเข้ายื่นเข้าระบบเพื่อกรอกข้อมูลในการสมัครที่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 พี่นุชพูดมาตอนต้นนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวพี่นุชขออนุญาตนะคะ สอนวิธีการลงทะเบียนก่อน เพราะว่าเป็น Talk of the Town มากเลยนะคะสำหรับน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ โทรมาแบบสายกระหน่ำ summer summer sale กับพี่นุชมากเลยว่าพี่นุชครับ ยื่นยังไงสมัครยังไงก็ไม่ติดครับพี่นุชช่วยสมัครให้หน่อยนะคะ ก็พี่นุชขอเรียนให้ทราบนะคะ ว่าใครอยากพี่นุชให้พี่นุชยื่นให้นะคะ กรุณาโอนเงินมาให้พี่นุชด้วยนะคะ ห้าพัน บาทนะคะ แต่แต่หลังจากที่ฟังคลิปพี่นุชจบแล้วนะคะ คุณจะไม่ต้องโอนเงินให้พี่นุชแม้แต่บาทเดียวเลยเพราะพี่นุชบอกเลยว่าง่ายแสนง่ายนะคะ แล้วก็ได้ทำการทดลองสมัครเองแล้วนะคะ ตรวจสอบคุณสมบัติเองแล้วนะคะ ไม่ได้ยากเลยอย่างที่เราคิดหรือที่เราอย่าบอกยังทำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราทำได้ถูกขั้นตอนหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เราจะเข้าสู่การลงทะเบียนก่อน อ่า อันนี้การลงทะเบียนลงก่อนลงเอาตัวเองลงไปไหนดี อ่าตรงนี้ก่อนอ่าขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็คลิกหน้าลงทะเบียนใช่ไหมคะ พอเราคลิกหน้าลงทะเบียนเสร็จแล้วอะค่ะ มันก็จะให้เรา นี่ค่ะ ตรงนี้คนลงทะเบียนนะคะ อ่า ใส่ในเรื่องของ อีเมล นี่อีเมลนะคะ อีเมล ใส่อีเมล อีเมลนะคะ เป็นอีเมลอะไรก็ได้นะคะ ยกเว้น Yahoo นะคะ Yahoo นะคะ เขาได้คำแนะนำแล้วว่า เออ ยกเว้น Yahoo นะ แล้วก็อีเมลบนกับอีเมลล่างให้เป็นอีเมลเดียวกันนะคะ อันแรกเขาบอกว่าอีเมลสำหรับติดต่อ อันที่สองก็เขียนว่ายืนยันหรือ confirm อีเมลที่อยู่ข้างบน ดังนั้นตรงเนี้ยจะต้องใช้อีเมลเดียวกัน อ่า password นะคะ password นะคะ กรอกยังไงก็ตัวแดงนะคะ ตัวแดงตลอดเลยนะคะ ตัวแดงตลอดเพราะอะไร เพราะว่าการไฟฟ้าเขาเขียนเอาไว้แล้วว่า การที่คุณจะสมัครอีเมลเนี่ยจะต้องมีตัวเลขและตัวอักษรและอักขระสัญลักษณ์นะคะ รวมกันนะคะ รวมกันนะคะ ไม่น้อยกว่าแปดตัวนะพี่นุก็วิธีแก้ก็คือโทรเทลเลย T E L เลย T ตัวใหญ่ E L ตัวเล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันก็ตามนะ ข้อหนึ่งตัวใหญ่ใช่ไหม ข้อที่สองตัวเล็กใช่ไหม ข้อที่สามตัวเลขใช่ไหม ครบ ตัวสุดท้ายล่ะที่เขาให้ใช้อะไรบ้าง บาบาบา ซึ่งปกติแล้วอะเวลาที่เราไปสมัครอีเมลใช้เองอะเราพยายามจะหลีกเลี่ยงไอ้ตัวสัญลักษณ์ถูกต้องไหมคะ เพราะมันอาจจะแบบไม่สำเร็จไม่ success อะไรก็แต่ในส่วนของ พี เอ นะคะเขาให้ใส่สัญลักษณ์อะไรก็ได้ลงไปหนึ่งอย่าง แล้วการใส่สัญลักษณ์ก็ไม่ได้บอกว่าต้องใส่ตามที่พี่นุชใส่นะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆ เพราะว่าพี่นุชเป็นคนขี้ลืมนะคะ ดังนั้นก็จะใส่ตัวเลขอะไรต่างๆที่จำง่ายๆที่สุดนะคะ อ่า พอสมมติเรากรอกครบแล้ว พอเรากรอกครบแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ขึ้นตัวแดงนะคะ มันจะขึ้นตัวสีดำให้นะคะ ต่อมานะคะ มันก็มีขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะคะ ขั้นตอนการยืนยันตัวตน การยืนยันตัวตนอันดับแรกเนี่ยค่ะ ให้ส่งให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ หมายเลขบัตรประชาชนของเราตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามันจะเอาไปลิงก์กับบิลค่าไฟหรือมิเตอร์ไฟที่คุณได้ทำการเป็นเจ้าของมิเตอร์ค่ะของ พี เอ อ่ะคุณมีกี่มิเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะทำการเป็นลิงก์ให้นะคะ เมื่อคุณกรอกไปแล้วอย่างอย่างกรณีของพี่นุช พี่นุชก็มีจะรับในเรื่องของการลงทะเบียนออนไลน์ให้ แต่พี่นุชไม่มีมิเตอร์ที่อยู่ต่างจังหวัดเลยนะคะ ก็กรอกได้นะคะ กรอกได้ เดี๋ยวพออีก step หนึ่งมันจะบอกว่าพี่นุชไม่มีมิเตอร์ แต่พี่นุชจะเข้าไปในส่วนของหน้าคำว่าผู้รับมอบอำนาจ โอเค อันนี้เรามาในฐานะตัวเราเองลงเองก่อนแล้วกันเนาะ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ค่ะสำคัญมากนะคะ อย่างที่พี่นุชบอกว่าให้เตรียมเอกสารตั้งแต่ตอนแรกว่าเอกสารที่ต้องใช้มันจะมีอยู่ข้อแรกเลย สำเนาบัตรประชาชนนะคะ เจ้าของเครื่องวัดหรือมิเตอร์นะคะ เซ็นรับรองเอกสารให้ถูกต้อง อันนี้พี่นุชก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และเซฟเป็น พี ดี เอฟ ขนาดไม่เกินสามเมกหลังจากที่เราลงเลข สิบสาม หลักของของเราเรียบร้อยแล้ว บัตรประชาชนของเราเรียบร้อยแล้ว ถูกต้องไหมคะ เราก็อัปโหลดค่ะ ตรงนี้อัปโหลดนะคะ และหลายคนฝากพี่นุชสมัครให้หน่อยนู่นนั่นนี่อะค่ะ มันก็มาติดตรงนี้อยู่ดีอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ทำของคุณเอง นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณทำเองไม่ได้ก็อย่างที่พี่นุชบอกนะคะ พี่นุชยินดีทำให้นะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ หลังจากที่คุณอัปโหลดเรียบร้อยปุ้งอัปโหลดเสร็จปุ๊บ คุณก็กรอกข้อมูลค่ะ นายนางสาว อันนี้มันเป็น wording ภาษาไทยหมดเลยนะคะ wording ภาษาไทยหมดเลย ค่อยๆกรอกไปค่ะ มันก็จะมีอันนี้ที่อยู่ของเรานะคะ ชื่อนามสกุลที่อยู่ของเรา กรณีที่ที่อยู่ของเราไม่ไม่ตรงตามบัตรประชาชน เราก็ติ๊ก ติ๊กตรงนี้นะคะ คือคือกรณีที่ตรงก็ติ๊ก ถ้าไม่ตรงก็กรอกเพิ่มไปค่ะอ่ะค่อยๆอ่านค่ะ ทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็กดส่งค่ะ ส่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ยืนยันส่ง พอส่งไปปุ๊บ มันจะบอกว่าอะไรคะ มันก็จะบอกว่าโปรดตรวจข้อมูลตรวจทานข้อมูลของคุณอีกครั้งนะคะ ก่อนกดยืนยันนะคะ มันก็ให้เราดูดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บเรียบร้อย พี่นุชก็กดยืนยันพอข้างล่างมันจะมีมันจะมีตัวแดงขึ้นมา แล้วก็มันอยู่ข้างล่างนะคะ ไล่ไปข้างล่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 างสด มันจะมีบอกให้ตอบยืนยันพอตอบยืนยันปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ กรุณา กรุณาไปที่อีเมลของคุณที่คุณลงไว้ตอนแรกนะคะ ไปที่อีเมลเพื่อกดยืนยันนะคะคุณเชื่อไหมพี่นุชใช้เวลาทำตอนนั้นหกห้าโมงห้าโมงห้าโมงเย็น ก็ประมาณเกือบหกโมงอะค่ะ enter ไปตึ้ง อีเมลพี่นุชเด้งละ อีเมลจาก PEA เนี่ยค่ะ เด้งมาละที่อีเมลว่าตึ้งเนี่ยอ่ะตอนนี้มีพี่นุชก็กดเข้าไปในอีเมลนี้นี่มาหกโมงกว่าๆมีอีเมลเด้งเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็บอกว่าให้ไปกดยืนยันตรงนี้นะคะ พี่นุชก็เลยกดยืนยันตึ้งพอกดยืนยันเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็กลับมาที่การไฟฟ้านะคะ มาที่หน้าการไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะคะหน้าที่การไฟฟ้าปุ๊บมันก็จะบอกว่าระบบเนี่ยได้รับแล้วนะคะ ว่าคุณยืนยันตัวตนแล้ว แต่ว่าเขาจะมีการตรวจสอบข้อมูลของคุณอีกทีนึงนะคะ ใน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 วันทำการตัดไฟ ซึ่งวันที่พี่นุชทำมันทำวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคะก็ก็ต้องรอวันจันทร์นะคะ เดี๋ยววันจันทร์เขาตรวจเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะบอกว่าอีเมลของเราเนี่ยที่เราสมัครไปอะค่ะ สามารถนำมาเข้าระบบได้นะคะอ่าสมมติ สมมุติว่าตอนนี้ตอนนี้นะคะอ่าขั้นตอนเพราะว่าเมื่อวานพี่นุชก็สมัครอีกอีเมลหนึ่งก็ลองอะค่ะลองดูว่าที่ที่น้องๆหลายๆคนโทรมาบอกว่าพี่นุชคะมันเข้าไม่ได้มันนู่นนั่นนี่ไม่ได้อะไรเงี้ยพี่อยากจะรู้ว่าน้องเข้าไม่ได้คนเดียว หรือพี่ก็เข้าไม่ได้ด้วยนะคะคำตอบคือพี่เข้าได้นะคะ น้องก็ต้องเข้าให้ได้ด้วยนะคะอ่าเสร็จแล้วเมื่อกี้นะคะ เราเข้าหมวดในเรื่องของการลงทะเบียนถูกต้องไหมคะต่อมาเราก็จะมาเข้าสู่การเข้าระบบนะคะพี่นุชกดคลิกตรงนี้เข้าระบบมันก็วิ่งมาปึ้งมันก็จะเด้งเนี่ยค่ะอีเมลที่เราลงทะเบียนตอนแรกกับ password ที่พี่นุชบอก T E L หนึ่งสองสาม sharp นี่แหละค่ะอ่าลงเสร็จปุ๊บพอกดปึ้ง login นะคะ login นี่อย่างที่บอก กรณีที่พี่นุชไม่มีหรือเจ้าของอีเมลอันนี้นะคะที่ลงทะเบียนเอาไว้ ไม่มีมิเตอร์ไฟใน PEA เลยในต่างจังหวัดเลยนะคะเราจะคลิกได้แค่ผู้รับมอบอำนาจเท่านั้นนะคะพอเราคลิกเป็นผู้รับมอบอำนาจปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถามว่าเราจะรับมอบอำนาจเนี้ยค่ะไปทำการให้ใครนะคะก็ให้กรอกเลขสิบเลขรหัสเครื่องวัดอะค่ะของเจ้าของ PEA อะค่ะคนนั้นไปนะคะซึ่งก็จะอยู่ในบิลแรกที่เราเห็นในตอนแรกนะคะแต่กรณีที่เราทำเองกรอกเองนะคะมันจะเด้งขึ้นมาตกกดตรงนี้นะคะเรากดตัวแรกก่อนนะคะซึ่งมาปุ๊บเลขมิเตอร์มันจะขึ้น